คุณปู่คะตะวันต้องการความช่วยเหลือด่วนจีเลยค่ะมีอะไรหรยอจ๊ะตะวันดูรายการทีวีเขาบอกให้เขียนเรื่องความส่งประกวดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพแต่ตะวันไม่เคยไปกรุงเทพเลยตะวันจะแนะนําที่ไหนดีคะหมดเขียนสองอาทิตย์นี้เราด้วยคุณปู่ช่วยตะวันด้วยนะคะเอ๊ hey, ที่ไหนดีละ่ะต้องถามเมฆดูสิไม่เอาอะขี้เกียจคิดวันนี้ผมอยากนอนเล่นเฉยเฉย คุณปู่ดูสิคะมไม่ช่วยตะวันแล้วย,ยังทำตัวขี้เกียจอีก<ม>ใช้ไม่ได้เลยนี่ตะวันอุตส่าห์ตั้งใจว่าถ้าได้รางวัลมาจะแบงให้คนที่ช่วยด้วยเครื่องหนึ่งนะเนี่ย<ม>รางวันเป็นอะไรหอรอรองเท้าสเก็ตกับสกูตเตอร์นะ่ะช่วยคิดท้กันได้<ม>แต่ถ้าได้รางวัลฉันจองรองเท้าสเก็ตนะอืมโอเคอ๋อตรงนั้น<ม>ที่เป็นวังของในหลวงที่ติดกับวัดพระแก้วเรียกว่าอะไรนะคะคุณปู่พระบรมหาราชวังจ้ะ ใช่เลยถ้าเธอได้เห็นกับตาแล้วเขียยมรนยายออกมาต้องชนะแน่ๆเก่งมากแก่นแก้วไปกันเถอะตะวันต้องทำงานเจ้าพระยาพระถังในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่มันแผนที่ของกรุงเสียอยุธยานี่พวกเจ้าเป็นใครเอตัดจิกมาสุกสนบนเรือนข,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 ของข้าขอโทษะ่ะพวกเราหลงทางมาเอาไงดีละเมฆ โกหกไม่เก่งด้วย <pew. S 2> โอ oh, ้โหแผนที่นี่ใหญ่มากเลยใช่แผนที่ของอยุทยาหรือเปล่าครับแล้วนี่ก็รูปวาดของวัดที่อยุธยาใช่ไหมครับผมรู้จักผมเคยไปพวกเจ้าเคยไปอย่างนั้นเหรอถ้าทำเป็นเด็กฉลาดเฉลียวท่องเที่ยวมาไม่น้อยเลยเออคุณลุงครับคุณลุงเอาแผนที่อยุธยามาทำอะไรหรอครับบาดเมืองเราเพึ่งผัดแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาพระราชวงศ์ขึ้นใหม่ซึ่งก็คือราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชประสงค์ให้ฟื้นฟูราชธานีและราชอาณาจักรให้คืนคงเช่นครั้งบ้านเมืองยังดีดังในราัชากาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระเจ้าอยู่หัวที่คุณลุงพูดถึงคือพระบาทสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชากาลที่หนึ่งใช่ไหมคะพระนามที่เจ้าเรียกขานข้าไม่คุ้นหูเลยจะหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่ พระองค์ทรงเป็นผู้ดับทุกข์เข็นของแผ่นดินทรงมีพระราชปณิธานไว้ว่าตั้งใจจะอุปถมัมภกยอยกพระพุทธศาสนาป้องกันขอบขันทศีมารักษาประชาชนและมนตรีจึงทรงเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องสร้างราชธานีใหม่ในสถานอันเป็นชัยภูมิโปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นประธานแห่งกรุงให้งามดังเมืองสวรรค์เหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงกระทําขนาดนี้ก็เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของเรา่า้ทแก้วทหารอาณาประชาราษที่ยังประวันพลันพึงจากเมื่อครั้งกรุงแตกไม่ต้องห่วงนะคะคุณลุงให้เราไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครอีกแล้วพระราชวังและวัดวาอารามก็ยังคงสง่าง,งามจนถึงทุกวันนี้ตะวันเอาเรื่องในอนาคตมาพูดได้ยังไงก็ฉันเห็นคุณลุงท้าทายตั้งอก,อกตั้งใจมากนี่นาคุณลุงจะได้รู้ว่าผลงานของคุณลุงสำเร็จสมบูรณ์และยั่งยืนจริงๆ เจ้าคงแซงพูดให้กำลังใจข้าขอบน้องใจมากนะสู้ๆนะตะว,วันเธอต้องชนะให้ได้เธอเป็นความหวังของพวกเรานะเออตะว,วันหนูอย่าลืมเขียนเรื่องนี้ลงไปนะเป็นประเด็นสำคัญเลยละ่ะรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนาราชธานีใหม่ฟื้นฟูสภาพจิตใจของใครฟ้าประชาชน ในด้านต่างๆโดยเฉพาะระบบการเมืองการปกครองและพระพุทธศาสนาที่ล่มสลายไปให้กลับมา,จาเจริญรุ่งเรืองดังเดิมนะับเป็นการวางเสาหลักให้กับกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศไทยในปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนูขอรีบไปส่งไปศาลีก่อนนะคะเออเอออ,อ,อ,อสามวันต่อมาเมปูบอกว่าห้ามเนสกเเช็ดในบ้านไงครับ โอเคจะเขียนเดี๋ยวนี้แหละรัชกาลที่หนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของรชงาชวงศ์จักรีทรงสถาปนาราชธานีขึ้นมาใหม่ท่านตั้งใจสร้างให้สง่างามเพราะอยากให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนราชธานีที่สร้างขึ้นใหม่ก็คือกรุงเทพมหานครนี่เอง ศึกเก้าทับเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดหลังศึกเสียกรุงศรีวิทยาครั้งที่สองอย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะฮร,รอด้วยสิแม่ร่วงใจปกป้องอาณาประชาราษและพระพุทธศาสนาเราต้องได้ชัยในศึกครั้งนี้โอ้โหสุดยอดทค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ